คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็อยู่กับช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะอ่ะวันนี้เราก็มาอยู่กันหน้าเกม Jurassic Kingdom นะคะทุกคนอีกแล้วนะไดโนเสาร์รู้สึกว่าจะเพิ่งเล่นไปเองนะทุกคนอ่ะรอบนี้ก็มาในช่วงเวลา Jackpot Time นะคะ เป็นรอบบ่ายนะทุกคนบ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งนะ มีสองค่ายนะ PG กับแพนมาติกนะคะ รอบนี้อ่ะรอบนี้ก็ยังไม่มีใครส่งรูปเข้ามาเนาะอาจจะยังไม่มีคนไปเล่นหรือเปล่าหรือยังไงอ่ะก็เหมือนเดิมทุกคนสำหรับกลุ่ม Jackpot Time นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่จะไว้แจ้งเกมนะคะ ที่มีโอกาสแตกดีที่สุดนะ แล้วก็นอกจากจะไว้แจ้งเกมนะคะ ก็ยังเอาไว้พูดคุยกับเพื่อนๆภายในกลุ่มด้วยนะคะอ่ะก็เพื่อนๆไปเล่นเกมอะไรแตกไม่แตกก็จะแคปมาลงให้ดูกันภายในกลุ่มเหมือนเดิมเลยนะทุกคนโอ้ยหูยสองหมื่นเลยเหรอเกมไอเสือนะนะเอ้ยแต่ว่าเราไม่เคยเล่นเลยนะเกมนั้นอะอ่ะโอเคก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะหมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนที่คอมเมนต์แรกเหมือนเดิมเลยอ่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะคะทุกคนไป let's go มาค่ะทุกคนทุน หนึ่งพัน บาทนะวันนี้แล้วก็เศษเมื่อวานนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดบาทสาวถ้ำเมื่อวานเพื่อนรักยังไงล่ะเข้าเลยเข้าเลยอื้อหือยังได้ลุ้นอยู่อ่ะสิบช่องแรกก็ได้โอ้อ่ะไหนๆก็ลุ้นแล้วเราก็ซื้อฟรีเลยแล้วกันนะทุกคนเบ็ดแปดไม้แรกอ่ะกี่ตัววะนะเออไม่รู้แต่ได้สิบหกหมุนนะประมาณหกเจ็ดตัวนี่แหละสวยสปินมาเกมนี้นี่ถ้าได้ scatter เยอะๆนี่ก็คือมันเก็บตัวคูณให้อยู่แล้วนะทุกคนถึงแม้ว่ามันจะไม่ combo เนาะไม่เหมือนเกมไม่เหมือนเกมอื่นอุ้ยได้เพิ่มไปอีกเอาสามอันเลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าตัวคูณเพิ่มแต่ว่าไม่ combo นี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะไม่ได้นะได้ยี่สิบบาทเออ โอ้โห โอ้ ขนาดแบบเล็กๆน้อยๆยังไม่ได้ เคไหมล่ะ สวย อ่ะ เคดอกเดียว หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดบาท แต่ว่าตัวคูณมัน มันก็เยอะอยู่นะ ยัง ยัง ยังได้เพิ่มมาอีกหนึ่งหมุน ไม้เดียวก็คือคุ้มเลย จริงๆเมื่อวานเราเสียไปพันหนึ่งกับเพื่อนรักนะทุกคน วันนี้ก็ไม่รู้จะได้คืนหรือเปล่านะ แต่ตอนนี้ก็ยังได้คืนอยู่นะทุกคน สองพัน แต่ว่าเราก็จะเอากำไรด้วย ตามทุนแล้วก็เอากำไรคืนด้วย สิบ อื้อหือ สิบ และคูณยี่สิบด้วย บวกหนึ่งไปดิ สวย สิบ อื้อหือ อ่ะ ได้อยู่ สองพันสี่ ก็คือไม้เดียวเลยนะทุกคน แล้วคือฟรีแบบ ว่ะ ฟรีอมตะมาก ยังไม่จบ ได้เรื่อยๆ ยังได้อยู่ว่ะ ได้มาสองหมุน เอาดิ โหดจัดคูณยี่สิบห้า อ่ะ ยัง ยังอีก สองร้อยห้าสิบเก้า ไอ้เหี้ย เราได้กี่หมุนนี่คือดูจากตัวคูณได้เลยนะทุกคน ยังได้เพิ่มมาอีกหนึ่ง คูณยี่สิบเก้าไปแล้ว แต่ว่าไม่คอมโบเลย ได้แต่สปินเพิ่ม สองพันยี่สิบเก้าหมุน ปะเป็ดเลยจ้า ขอไปต่อหน่อยนะทุกคน เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็เจ็บเหมือนกันนะ พันหนึ่ง แล้วก็วันนี้ทุนมาเพิ่มอีกพันหนึ่งนะ เป็นสองพันทุนเรารวมของเมื่อวานด้วยที่เสียไป สวย คิวต่อ เก็บไปเรื่อยๆ ขอสปินเพิ่มด้วย เหมือนตาเมื่อกี้นี่คือแบบ เหมือนไม้เมื่อกี้นี่แบบ โอ้โห ถ้ามันมาเรื่อยๆนี่คือแบบ ตัวคูณก็คือคอมโบคูณไปเรื่อยๆเลยนะ แล้วถ้ามันคอมโบให้เราแบบตัวใหญ่ๆนะ โอ้โห บอกเลย เก็บหนึ่ง โอ้โห โอ้โห ตานี้เหมือนจะ เหมือนจะเกลือนะ เกลือเบาๆ เบาๆ ซื้อไปพันห้าได้อยู่สองร้อย เบาไหมล่ะ เบามาก เบาหวิวเลย เรียบร้อย อ่ะ ยังได้อยู่นะสปิน แต่ขอคอมโบด้วยก็ดีนะลูกพี่ ยังไม่จบ โอ้โห สิบหกบาท เออ อะ อย่างน้อยก็ยังจ่ายแหละ อ่ะ ปิดท้าย ห้าสิบสี่บาท จบ ขาดทุนเรียบร้อย ซื้อต่อเลย ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วนะทุกคน ไม่มีอะไรจะเสียไปมากกว่านี้แหละ อย่างน้อยกำไรสักพันหนึ่งก็ยังดีนะทุกคน ทุนสองพันน่ะ เอาจริงถ้าเกิดว่า รวมของเมื่อวานด้วยนะ ที่ไปเสียกับสาวถ้ำนะ โอ้โห ไอ้เหี้ย กูจะเสียสองวันเลยปะเนี่ย โอ้ ไม่น่าเลย น่าจะเลิกตั้งแต่สองพันสี่แล้วนะ อุตส่าห์ว่าเออเบ็ดยี่สิบน่าจะ น่าจะได้อยู่นะ เพราะว่าเราซื้อเบ็ดแปดยังได้ต้องสองพันนะ โอ้เหลือสามหมุน ยังได้อยู่สามร้อย เฮ้ย เฮ้ย มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ ยังมีอยู่ ยังมีความหวังอยู่ สุดท้าย อุ้ย มาดิ ยังไม่จบ ยังได้อยู่ทุกคน สปินหนึ่งมา หนึ่งสปินก็เอาตอนเนี้ย เออ มา มาดิ สวย ได้เพิ่มอีกหนึ่งสปิน คอมโบด้วย อื้อหือ ไอตรง ไอตรงแถวสองน่าจะเป็น K นะ ถ้าได้ K นะ สามพัน อย่างที่หวังไว้ สามพัน อย่างน้อยกำไรพันหนึ่งก็โอเคแล้วทุกคน หักทุนสองพัน อ่ะ พอแค่นี้สำหรับ อ่า ทุนหนึ่งพันกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดบาทนะ เราเอาทุนสองพันคืนก่อนนะทุกคน แล้วก็ได้กำไรมาอีกพันหนึ่งก็พอแล้ว เอาแค่นี้ก่อน อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สำหรับใครที่ชอบนะคะ หมกก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ อ่ะ ไปละทุกคน บ๊ายบาย